ด้วย เป็นทางเข้าโบสถ์ เข้าไปที่โบสถ์แล้วก็เข้าไปที่โรงเรียน โบสถ์กับโรงเรียน แต่เราจะเข้าไปหาพี่นีกันนะคะ พี่นี พี่นี เดี๋ยววันนี้เราจะดูชักโครกกัน สายฉีดตูดด้วย โอ้มีแบบโปรโมชั่นดูสิ มีแถม อ๋อพี่
ถามได้นะคะ
พี่นีอยู่ไหมคะ พอดีว่ามาเอาของอะค่ะ
อ๋อสั่งของไว้กับพี่นีแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ ได้ของแล้ว แล้วก็จะมาดูชักโครกกับเขาด้วยค่ะ ทักไปทักไลน์ไปหาพี่เขาแล้ว
อ๋อพี่เขาน่าจะไปทานข้าว
อ๋อ โอเค เพราะอันนี้แถมอ่างด้วย ใจเราอยากได้แบบนี้นะ มันดูใหญ่ดี แต่ราคาหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
นะ
ตักราดได้เลยอ๋อ
น้ำราดได้เลยใช่ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นเราก็ต้องแบบยกหม้อน้ำออกเอ้ยยกฝาหม้อน้ำแล้วก็เติมน้ำแล้วค่อยกดใช่ค่ะแต่ตัวนี้ก็เป็นฝาซอฟต์โคลสแล้วก็เป็นระบบน้ำสองระบบก็คือสามทับสี่จุดห้าลิตรกดได้สองระบบแต่ตัวนี้จะกดข้าง
ลองนั่งสิ
ลองนั่งได้
อืมแค่นั้นแหละ
ให้หนูลองนั่ง
เออ มา
ว่ามัน
เป็นยังไง
นี่ไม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 ่ถูกโฉลกกับก้นหนู
ตัวฝานี้ก็ถอดทำความสะอาดได้นะคะคุณลูกค้า
อ๋อถอดได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้ยัง
ถอดทำความสะอาดได้
อันนี้ยังโอเค อันนี้โอเค อันนี้ได้อยู่นะ พ่อพี่จะนั่งได้ไหมล่ะพ่อพี่ตัวใหญ่
ได้ได้หมดแหละ
ใจเราอยากได้ตัวนี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรานั่งแล้วเราสบายตูดมาก อยากได้ของ American Standard สบาย ดีอ่ะ เรารู้สึกว่ามันใช่ ชอบแบบสไตล์การออกแบบมันดูดีมาก อันนี้เป็นระบบอะไร อ๋อแบบเหมือนกัน นี่ก็นั่งได้สบายเหมือนกัน เอออันนี้ก็นั่งแบบอุ้ยพอดีเลยอ่ะ อ๋อพอดีเลยอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ นั่งแบบ นั่งคูลๆได้ ก็โอเค พี่จะเอาอันนั้นเหรอ
ก็ น่าเล่นอยู่นะ แล้วพี่ว่าไง
ไม่อยากได้ของ American Standard เหรอ อันนั้นห้าพัน
เออ
ของหนูสี่พัน
ไหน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  ไหน
เพราะว่านานไปมันอาจจะเป็นปัญหาที่เราหม้อน้ำรั่วซึม
ใช่
อืม
ใช่เนี่ยพี่ไม่เอา
เอาอันนั้นก็ได้เอา อ่ะตามใจเอาอันนั้นก็ได้
อะไรนะ
อะไร
ได้ได้ เอานี่นะ
สองอันใช่ไหมคะ
สองครับ สองครับ
แบบสองชุดเนาะแล้ว
ไม่เอาหรอก
อุ้ยล้างหน้า อุ้ยล้างหน้าอุ้ยซักผ้าลูก
เอานี่นะ
สองอันใช่ไหมคะ
สองครับ สองครับ
อุ้ยสวยอ่ะอันนี้
เดี๋ยวดู ไม่เอาหรอก
อุ้ยล้างหน้า อุ้ยล้างหน้าอุ้ยซักผ้าลูกอุ้ย
โมโมชิสวยราคานี่คือรวมกันหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเห็นไหม
โห American Standard หนูเป็นหมันไปละ
โอ้ เออแล้วจะเอาอะไร
<laughs> เสียดาย แต่มันแพงไม่เป็นไรหรอก
ไม่มัน แพงเราไม่ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์
อ๋อ คนทำงานบ้านคือหนูนี่
ไม่เกี่ยวหรอก
นี่ เป็นแบบโยก แบบนี้เหรอ
อยากให้พี่แบบดูตัวนี้ข้างบนเนาะถ้าข้างบนอ่ะบางทีอาจจะต้องสั่งพิเศษ
ครับ อันนี้ปลอดภัยกว่าเนอะ อันนี้ก็เหล็กเหมือนกัน
พอกันนะคะเพราะโซลิดก็เฮฟเฟเล่ก็
ใช่
ได้ เขียนคะ
ตามจำนวนมันเมื่อกี้เอาให้มันได้ยี่สิบแปดอันเลย
ต่อไป
นี่ครับนี่
เหมือนกันค่ะแต่เป็นแบบ สีรมควัน แบบ ยังไงเดียมันมันน่าจะทำมาบางกว่าแต่เป็นส
หยุดพัสดุ อ๋อ
อ๋อ
แตนเลสเหมือนกัน แล้วก็เคลือบสีลมควัน
นี่ดีกว่าครับโทษที
เอาเป็นสีนี้นะ
ใช่ใช่เอาเลยครับ
โอเค ได้เลยก็ได้ใช่ไหมคะ
วันนี้เรามา ดู ระบบไฟเนาะ ที่ไทยวัสดุ อ่า เรากันที่ วันนี้นะคะเราก็มาเจอ นี่เลย แว่นเพราะว่าพ่อปวดตา เพราะว่าพ่อแบบว่าต้องเชื่อมเหล็กนะคะเราก็เลยซื้อเป็นแบบ สองชั้นหรออันนี้เชื่อมแก๊ส แว่นตาเชื่อมแสง อันนี้ไม่รู้แว่นตากันแสงเชื่อม อ๋อเป็นแบบว่าเลนส์ใส่ข้างในด้วยเนาะแล้วก็มีสองชั้นนะคะเดี๋ยวเราจะซื้อไปให้พ่อใส่ แล้วก็แบบนี้ด้วย อันนี้เป็นแบบว่ากันฝุ่นกันอะไรนะ เวลาแบบเจียอะไร ก็ซื้อเป็นแบบมีที่รัดไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเอามาใส่หูอย่างเงี้ย บางทีเราก้มๆเงยๆแล้วมันหลุด ซื้อไปเลย เพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัว เรื่องฝุ่นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าการที่ทำงานแบบพวกบ้านทำบ้านอะไรเงี้ย มันก็ต้องแบบเสี่ยงอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเวลาเราเลื่อยปูนเลื่อยอิฐ เจีย เจียหรืออะไรเงี้ยมันฝุ่นมันก็เยอะอยู่แล้วอะขนาดเราแบบ ไปอยู่ไปแค่ไปเล่นหน่อยเดียว คือจมูกข้างในเราดำเลย <laughs> เพราะว่าฝุ่นมันเยอะมาก แล้วก็แบบมีไอมีอะไรด้วยนะคะ นี่มีมียันหมวก มียันหมวกด้วยอ่ะ ดีมากเลยอ่ะ